ลัคนาราศีเมษเดือนมกราคม 2564 จะเป็นเช่นไร ไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ สวัสดีครับทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง อาจารย์เกรทเทวาโหรชัดเจน ช่วงนี้ก็เป็นช่วงปีใหม่นะครับก็ขอ Happy New Year สวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะครับ แล้วก็ขอให้ทุกท่าน Good Luck นะครับหรือโชคดีนะครับ ทุกๆราศี12 ราศีเลยนะครับ ทีนี้เราก็มาฟังคำทำนายกันได้เลยนะครับว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น นะครับกับคนที่เมื่อผูกดวงตามเวลาเกิดนะครับลัคนาสถิตเมษครับ หรือคนที่เกิดในช่วงราศีเมษของเดือนมกราคมนะครับ แต่ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าคำพยากรณ์นะครับเป็นดาวจรเป็นภาพรวมนะครับ ถ้าจะให้แม่นยำนะครับ การันตีและตรงนะครับ ต้องดูดาวพื้นดวงของท่านนะครับ บวกกับดาวจรประกอบนะครับถึงจะแม่นยำชัดเจนนะครับตรงนี้สนใจก็แอดไลน์ดูดวงได้เลยนะครับ นี่ครับ ดวงดาวของเดือนมกราคมครับ มีดาวย้ายไม่เยอะนะครับแสดงถึงความมั่นคง นะครับจะดีนะครับตรงนี้ บอกได้เลยนะครับว่า เดือนนี้นะเป็นเดือนที่งานมาเยอะสู้แล้วดี ชัดเจนครับตรงนี้ สังเกตเลยนะครับเดือนกัมมะนะครับ ราศีมังกรครับมีดาวพฤหัสดาวเสาร์นะครับ ดาวพุธนะครับและยิ่งถ้าวันที่14มกราไปแล้วนะครับ มีดาวอาทิตย์มาฉายแสงถึงอีกนะครับโอ้โหเรียกว่า4ดวงเต็มๆเลยนะครับ แถมดาวพฤหัสนะครับยังได้ตำแหน่งอีกนะครับปัสสาวะองค์เกณฑ์นะครับโอ้โห ดาวอาทิตย์อีกนะครับตรงนี้มันมีมุมอะไรดีๆเยอะเลยนะครับ ถึงแม้จะมีไวรัสอะไรก็ตามนะแต่ที่ผมพูดเนี่ยผมพูดใน รูปแบบ New Normal นะครับเพราะว่าผมได้ทำคลิปมาตั้งแต่ปีที่แล้วเลยนะครับต้นปีเลยก็ว่าได้ครับว่าดาวพฤหัสกับดาวเสาร์อยู่ร่วมกันเนี่ย จะเป็นอย่างไรก็คือต้องทำแบบ New Normal นะครับก็คือทำแบบใหม่ไม่ใช่แบบเดิมนะถ้าแบบเดิมเนี่ยงานไม่เยอะแน่นอนนะครับหรืออาจจะไม่มีงานเลยด้วยซ้ำแต่ถ้าใครคิดใหม่ทำใหม่ได้ก่อนเนี่ยอันนี้ชัดเจนจะมีงานเยอะเงินแยะนะครับตรงนี้บอกได้เลย นะนั้นทำใหม่ด้วยนะครับรูปแบบใหม่นะจะดี มี adapt มีประยุกต์ด้วยนะครับยิ่งชัดเจนนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือดาวอังคารเนี่ยแหละครับ ของตัวเราเองเนี่ยแหละเป็นดาวประจำตัวนี่พูดตรงๆนะครับ ได้กลับมาเป็นตำแหน่งเกษตราธิบดีที่ยิ่งใหญ่อีกแล้วนะหลังจากที่ปี63ที่ผ่านมาเนี่ยเดินถอยหลังวิปริตกันไปเกือบครึ่งปีนะครับเพราะนั้นมันไม่ไหวเลยแต่ตอนนี้ดาวมาแล้วครับเพราะฉะนั้นเนี่ย อังคารคืออะไรครับกล้าแข็งขยันครับให้คุณกล้าหาญ ฟิตร่างกายให้แข็งแรงครับและขยันเนี่ยผมเขียนไว้เลยครับสู้ลุยครับจะมั่นคงครับจะสำเร็จอย่าท้ออย่าถอยแล้วนะครับหมดช่วงเวลาท้อถอยไปแล้วครับ นะเพราะนั้นเดือนนี้นะครับไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นนะครับเราจะต้องมั่นคงและสู้ต่อไปนะครับ เพราะว่าผมก็มีนะครับคนที่เป็นรุ่นน้องนะครับแล้วเขาก็เรียกว่าสถานการณ์บ้านเมืองสถานการณ์โลกก็ไม่ค่อยดีถูกไหมครับแต่ตัวเองก็ยังคิด product ใหม่ๆแล้วก็จะร้อนออกไปแล้วก็จะวางแผนแล้วก็จะปรับตัวให้มันเข้ากับสิ่งใหม่แล้วก็สนใจเรื่องของชาวบ้านน้อยลงเนี่ยเห็นไหม บอกแล้วครับถ้าคิดอย่างนี้ทำแบบนี้นะ ขยันแบบนี้นะยังไงก็สำเร็จครับ นะอันนี้ฝากไว้เลยนะและดวงดาวก็กำลังจะมาเกื้อกูลด้วยนะเพราะดาวการงานเนี่ยจะมีถึง4ดวงพื้นเดิมดีอยู่แล้วก็ดาวเสาร์เป็นเกษตรคือมั่นคงเห็นไหมมีดาวพฤหัสดาวอาทิตย์ดาวพุธมาร่วมอ่ะแปลว่าถ้าเรามั่นคงเจรจาติดต่อพบปะผู้หลักผู้ใหญ่ออนไลน์ทำให้หมด เหนื่อยให้สุดกำลังทำให้เต็มที่ได้หมดนะครับตรงนี้ ดาว พุธมาจากสหัชชะ สหัชชะกัมมะอริกัมมะคือมันต้องมีปัญหาอุปสรรคกันบ้าง เดินทางติดต่อกันบ้างก็ทำไปเลยอาทิตย์นะครับมาจากภพปุตตะปุจจะโปรเจกต์โครงการเห็นไหมดาวอาทิตย์ร่วมกับดาวเสาร์ ก็คู่ธาตุไฟอาทิตย์เป็นมิตรกับครูกับดาวพฤหัสก็เป็นคู่มิตรกันอาทิตย์กับพุธคู่วิชาการดาวเสาร์กับดาวพุธ คู่สมพล ดาวพุธกับดาวพฤหัส คู่เจรจาสติปัญญาอ้าวนี่คู่ดีๆทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ยเพราะฉะนั้นจะไปกลัวสิครับถึงดาวจะมาเยอะนะแต่ถ้าทำเต็มที่อ่ะวางแผนไปยุคติดต่อผู้ใหญ่ติดต่อด้วยพบปะผู้หลักผู้ใหญ่ วิ่งเข้าชนโซเชียลออนไลน์ไม่ไปไม่ได้เพราะว่าติดไวรัสก็ไม่เป็นไร เราก็ โลกดิจิตอลครับ 5G มีครับอินเทอร์เน็ตมีครับสื่อโซเชียลมีเห็นไหมทำไปเลยครับดีแน่นอนชัดเจน การเงินบ้างครับดาวการเงินนี่คือดูดาวศุกร์เลยนะครับ ดาวศุกร์เนี่ยเรียกว่ามาแต่วันที่6 มกราเลยนะครับ ได้ตำแหน่งเป็นมหาจักรครับมหาจักรฟักตัวขึ้นเป็นใหญ่กว่าจะได้ต้องบุกบั่นฟันฉงเฉง แสดงว่าต้องเหนื่อยหน่อยไงไปอยู่ในเรือนสุภาทำไมจะไม่ได้ล่ะครับตรงนี้ผมเลยจะเขียนว่าต่างประเทศดีไงครับเพราะฉะนั้นใครที่ทำอยู่แล้วมีติดต่อกับต่างชาติถือว่าดีใครไม่ได้ทำไม่เป็นไร มันต้องโลดโผนโจนทะยานต้องกล้าได้กล้าเสียต้องแบบว่า ขยันที่ผมบอกไปแล้วไหนมะเงินก็จะได้ตามมาแล้วดาวศุกร์นะไปอยู่ในเรือนสุภาสุภาไปจบที่ไหนไปจบที่กรรมะสุดท้ายแล้วเงินเราก็จะได้มาจากงานนั่นแหละครับ แต่มันอาจจะต้องมี 2-3 ชิ่งกว่าจะได้ตังค์หรืออะไรแบบเนี้ยก็ทำไปเถอะครับยังไงมันก็คือได้อยู่ดีนะครับตรงนี้บอกได้เลยนะเพราะนั้นลุยครับเดือนนี้ เรียกว่า ดาวกระจุกอยู่ในเรือนการงานอย่างนี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะเพราะนั้นอย่ามองว่ามันเป็นวิกฤตจงมองเป็นโอกาสนะครับที่ ซ่อนอยู่เราต้องลุยต้องสู้เลยนะครับทำแล้วจะดีครับตรงนี้ ทีนี้มาดูเรื่องความรักกันบ้างครับ ความรักครับก็ดาวศุกร์เช่นเดียวกัน นะครับ เรียกว่า ดาวศุกร์ปัตตานีไปอยู่สุภะครับนี่ครับคนโสดก็บอกว่าเจอจากแดนไกล นี่แต่ไม่ต้องรีบครับใจเย็นๆนะเพราะเรายังมีดาวมฤตยูลอยทับอยู่นะครับแล้วก็จังหวะนี้โดดเด่นเรื่องงานครับเราเอางานก่อนนะครับตรงนี้ แล้วคนมีคู่จะเป็นยังไงคนมีคู่แฟนจะนำมาซึ่งความสำเร็จไงปัตตานิสุภะนะครับเพราะนั้นถ้าเราเหนื่อยไม่ไหวอย่างไรก็ตามแฟนเราช่วยได้นะครับตรงนี้ประคองกันไปเขาเรียกประคับประคองช่วยเหลือเกื้อกูลดูกันไปครับอันนี้จะดีหรือจะพาไปทำบุญด้วยก็ได้อะไรอย่างนี้นะครับเพราะนั้น ในมุมนี้เรื่องเดือนมกราเนี่ยความรักอยู่ในมุมที่ดีนะสำหรับคนมีคู่แล้วนะครับตรงนี้ เรื่องบริวารครับ แน่นอนครับดาวอาทิตย์ครับ ตั้งแต่วันที่14มกราไปแล้วครับ โดดเด่นครับ ปุตตะกัมมะนี่ถ้ามีลูกน้องนะครับก็จะ ขยันช่วยการช่วยงานได้เป็นอย่างดีนะครับตรงนี้ นะ หรือพูดง่ายๆคือมีอะไรก็ให้ลูกน้องทำได้เลยนะครับเขาจะทำให้เกิดงานใช่ไหมอาทิตย์ไปอยู่กับดาวพฤหัสอีกฟื้นอีกดาวพฤหัสโอ้โหมีแต่มุมดีๆทั้งนั้นเลยนะครับตรงนี้ ส่วนลูกเงี้ยอาจจะต้องมีเรียนออนไลน์บ้างอะไรก็ตามนะก็เป็นมุมที่ดีเขาก็จะรับผิดชอบขยันขันแข็ง ขวนขวายในการทำภารกิจของเขาให้ประสบความสำเร็จครับ นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยดีทั้งลูกนะดีทั้งบริวารบริวารดีก็พาไปด้วยกันเลยหรือให้บริวารออกงานบ่อยๆนะครับทำงานเยอะๆนี่ครับจะประสบความสำเร็จนะครับ สุขภาพครับ นี่ต้องบอกว่าดีนะครับเพราะว่า ดาวอังคารเป็นดาวประจำตัวเห็นไหมกลับมาแข็งแรงสตรองอีกครั้งหนึ่งนะครับยินดีด้วยนะครับตรงนี้ เรื่องโชคลาภครับ แน่นอนครับโชคลาภคือดาวราหูครับ แต่อย่างที่ผมบอกแหละ ลาภะกระดุมพระกระดุมพระไปอยู่สุภะสุภะไปจบกรรมมาเห็นไหม โชคลาภนี่มาจากแดนไกลครับถ้าให้ดีนะต้องบอกอย่างนี้ แต่ได้มาก็ต้องหมุนต่อ นะครับอันนี้จะชัดเจนมากนะและเสร็จแล้วเนี่ยที่ว่าขอจากเทพที่เคารพนับถือเนี่ย ก็คือดาวเกตนะครับจะเห็นว่าก่อนวันที่20มกราคมเห็นไหมครับก็ไปอยู่ในเรือนสุภะนะก็เรียกว่าก็ไปทับกับดาวการเงินเราอยู่แล้วถูกไหม เทพก็ได้แล้วเสร็จแล้วพอดาวเกตย้ายครับวันที่20ไปเล็งกับดาวราหูพบลาภะอีกเนี่ยเห็นไหมขอจากเทพหรือขอจากพระราหูเลยก็ได้นะครับตรงนี้แต่ก็ต้องบอกนะครับที่พูดมาเนี่ยสำหรับคนที่ มีดวงเรื่องการเสี่ยงโชคนะครับถ้าไม่มีผมว่าเดือนนี้งดไปก่อนจะดีกว่านะครับให้มุ่งมั่นตั้งใจทำมาหากินครับประกอบสัมมาอาชีพครับจะมั่นคงกว่าครับตรงนี้นะ เรื่องครอบครัวครับ ก็ต้องบอกว่าดูแลสุขภาพนะครับ คนมีอายุด้วยนะเพราะว่าอาจจะมีเจ็บไข้ได้ป่วย ได้ง่ายนะครับตรงนี้แต่ภาพรวมดูดีครับนะ ไม่ค่อยมีปัญหาแต่อย่างใดนะครับตรงนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะ แล้วก็เลขนำโชคครับ3806นะครับไปประยุกต์ใช้ได้เลยนะเพราะนั้นอันนี้ก็ให้เห็นภาพนะครับว่าเป็นเดือนที่ดาวประจำตัวเราอะสตรองสุดๆเพราะฉะนั้นมีปัญหามีอุปสรรคมีไวรัสมีอะไรท้าทายเราอย่าไปกลัวครับคิดใหม่ทำใหม่นะ ขอให้เข้าใจที่สิ่งที่ผมเสนอ จะสื่อนะครับเพราะว่า อยากให้เข้าใจว่าเฮ้ยมันคือยุค New Normal แล้วนะ คุณทำใหม่คุณจะรุ่งคุณเอาของเก่ามาทำต่อปัดฝุ่นแล้วต่อยอดคุณจะได้นะคุณต้องใช้เทคโนโลยีเข้าช่วยอะไรแบบนี้นะงานเงินจะมานะครับ เนาะฟังแล้วเข้าใจไปประยุกต์ทำแล้วสำเร็จร่ำรวยกันได้เลย นะแล้วถ้าฟังแล้วนะครับชอบใจถูกใจนะครับแล้วยังไม่ได้กดติดตามครับกดติดตามตรงนี้ได้เลยนะครับครั้งที่1และครั้งที่2ครับกดทั้งหมดตรงนี้ครับจะเป็นรูปนี้ครับกระดิ่งติดตามแล้วครับ มาติดตามแล้วดียังไงครับก็ฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนเนี่ยครับมีปัญหาบอกทางแก้ก่อนครับเห็นไหมมันดีกันสุดๆเลยครับก็กดติดตามได้เลยครับแล้วกดสมัครเป็นสมาชิกกันด้วยนะครับ แล้วก็ท่านใดที่ฟังแล้วนะครับอยากดูดวงส่วนตัวครับ เนี่ยครับให้หมดทุกเรื่องครับไม่มีกั๊กครับ เงินงานความรักสุขภาพลูกบริวารศัตรูอุปสรรคการเดินทางครอบครัวบ้านรถที่ดินธุรกิจโชคลาภสีมงคลเลขมงคลลายเซ็นทุกเรื่องทุกปัญหามีทางออกครับค่าครูเพียง799 บาทเพียงเท่านั้นครับคุ้มยิ่งกว่าคุ้มครับสแกน QR Code ตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือจะเพิ่มเพื่อนแล้วพิมพ์นี่ครับ @GREATAWA65 หรือ @เกตเทวาครับแล้วก็แตะที่เพิ่มเพื่อนตรงนี้นะครับ แล้วก็ถ้าไม่เจอนี่กดปุ่มตรงนี้นะครับมันก็จะมีคีย์บอร์ดพิมพ์ว่าจองคิวได้เลยครับเดี๋ยวจะมีอาจารย์มีแอดมินครับมาคอยตอบมาจัดคิวให้นะครับ แล้วเมื่อไวรัสไปแล้วนะครับท่านผู้ประกอบการใดสนใจนะครับอยากให้อาจารย์เกตเทวาไปออกอีเวนต์นะครับหรืองานนอกสถานที่หรือดูดวงนอกสถานที่เหมาอะไรอย่างนี้นะครับยินดีนะครับ เพราะจากภาพนี้ก็เห็นแล้วครับไปให้ความสุขสนุกสนานคนมาดูกันเยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็ได้ทั้งการวางแผนดำเนินชีวิตไปด้วยในอนาคตนะครับตรงนี้เพราะนั้นสนใจก็แอดไลน์ @เกตเทวา65ได้เลยนะครับ ต่อมาครับฝากชมคลิปถัดไปด้วยนะครับแล้วใครที่ยังไม่กดติดตามสั่นกระดิ่งก็ กดได้เลยครับเพราะฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนนะครับ แล้วลัคนาครับแม่นกว่าราศีนะครับถ้าใครอยากรู้ลัคนาของตนเองยินดีผูกดวงให้ฟรีนะครับ ฝากไว้ใต้คลิปนี้เท่านั้นนะครับก็จะมีวันเดือนปีพ.ศ.เกิดเวลาเกิดแบบเป๊ะๆเท่านั้นนะครับและจังหวัดเกิดผูกดวงให้แน่นอนนะครับแล้วพบกันครับอาจารย์เกตเทวาโหรชัดเจน